กำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ พอร์ตลงทุนของเราเนี่ย ควรจะมีแต่หุ้นไทยที่เราคุ้นๆกันดี หรือว่าถึงเวลาแล้วที่จะลองไปลุยตลาดหุ้นต่างประเทศที่มันใหญ่กว่ามากๆ ตลาดไหนกำลังบอกอะไรเราอยู่กันแน่
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะนักลงทุนหลาย ๆ คนก็คงกำลังสงสัยเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ คำถามนี้อยู่ในใจหลายคนเลย ถ้าใช่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ และก็กดแชร์การพูดคุยของเราวันนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลบทวิเคราะห์ แล้วก็มุมมองจากหลาย ๆ แหล่งเลย เพื่อจะหาคำตอบกันครับว่า ระหว่างหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศเนี่ย อะไรมันอาจจะใช่สำหรับเรามากกว่ากัน
ค่ะ ก็นับว่าเป็นคำถามที่ท้าทายความคิดดีนะคะ เพราะว่าทั้งสองตลาดเนี่ยต่างก็มีทั้งจุดเด่น แล้วก็ข้อจำกัดที่มันแตกต่างกันไปอย่างชัดเจนเลย การทำความเข้าใจภาพรวมให้มันครบๆเนี่ย ก็น่าจะช่วยให้ตัดสินใจลงทุนได้แบบมั่นใจมากขึ้นค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันที่เรื่องใกล้ตัวก่อน ความสะดวกสบายของการลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยแหละครับ จุดที่ได้เปรียบแบบเห็นเห็นชัดๆเลยก็คือ ความคุ้นเคยนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ
เราโตมากับธุรกิจไทย รู้จักบริษัทส่วนใหญ่
อืม
การหาข้อมูลงบการเงิน บทวิเคราะห์ก็เป็นภาษาไทยหมดเลย เข้าใจง่ายมากๆแถมการเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ก็คือตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อน
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน หรือพวกค่าธรรมเนียมแฝงที่มันดูยุ่งยากเท่าไหร่นัก
อันนี้จริงเลยค่ะ ประเด็นเรื่องความเข้าถึงง่ายหรือ easy access กับความคุ้นเคย familiarity เนี่ย เป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมาก ๆ ของตลาดไทยเลยค่ะ แต่พอมองไปที่การลงทุนต่างประเทศเนี่ย ภาพที่หลายคนอาจจะนึกถึงก็คือ ความยุ่งยากซับซ้อนตอนเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ครับครับใช่เลย
ทั้งเรื่องเอกสารการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ต่างประเทศ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเอ่ออาจจะต้องใช้เงินลงทุนเริ่มต้นค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมที่ต้องดูหลายอย่างเลย เช่น ค่าโอนเงินระหว่างประเทศ หรือค่าธรรมเนียมอื่น ๆ ที่มันต่างกันไป
อือหือ
แต่ว่านะคะ ปัจจุบันเนี่ยกระบวนการพวกนี้ก็สะดวกขึ้นมาก ๆ แล้วนะคะ มีโบรกเกอร์ในไทยหลายที่เลยที่ช่วยอำนวยความสะดวกตรงนี้ได้เยอะมาก ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับว่าเรื่องความง่ายนี่เอ่อหุ้นไทยดูจะกินขาดไปเลย แต่ถ้าเราพลิกมาดูอีกด้านล่ะครับ เรื่องของโอกาสและก็ความหลากหลาย
ค่ะ
ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเวทีของหุ้นต่างประเทศเลยหรือเปล่าครับ เพราะอย่างที่เรารู้ๆกันตลาดหุ้นไทย ถ้าเทียบกับตลาดโลกแล้วขนาดเราค่อนข้างเล็กนะครับ
ใช่ค่ะ เล็กกว่ายก
มีข้อมูลจาก Liberator ชี้ว่าแค่ตลาดหุ้นอเมริกาอย่างเดียวเนี่ย ก็มีหุ้นให้เลือกเป็นหมื่นๆตัวแล้ว เทียบกับบ้านเราที่มีอยู่หลักร้อยเอง
ถูกต้องเลยค่ะ ขนาดตลาดที่มันใหญ่กว่ามหาศาลของต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐนะคะ มันเหมือนเปิดประตูสู่โอกาสการลงทุนในบริษัทระดับโลก ที่เราคุ้นเคยกันดีหรือใช้สินค้าบริการเขาอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะ
ครับ อย่างพวก Apple Microsoft
ใช่ค่ะ Apple Microsoft Tesla Amazon Google ซึ่งบริษัทพวกนี้นะคะไม่ใช่แค่มีศักยภาพการเติบโตสูง เป็นผู้นำด้านนวัตกรรม แต่ยังมีความหลากหลายทางอุตสาหกรรม หรือ diverse industries ที่น่าสนใจมากกว่าตลาดไทยแบบชัดเจนเลย
อือหือ
เราสามารถเข้าถึงกลุ่มเทคโนโลยีขั้นสูงมาก ๆ กลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพ หรือ biotech พลังงานสะอาด หรือธุรกิจแห่งอนาคตอื่น ๆ ที่ในตลาดบ้านเราอาจจะมีตัวเลือกน้อยมาก ๆ หรือบางทีแทบไม่มีเลยค่ะ
โห ตัวเลือกมันเยอะจริง ๆ นะครับ นอกเหนือจากตัวเลือกหุ้นที่มันละลานตาแล้ว อีกประเด็นสำคัญที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันบ่อยๆ ก็คือเรื่อง การกระจายความเสี่ยงหรือ risk diversification
ค่ะ อันนี้สำคัญ
การลงทุนในต่างประเทศนี่เหมือนเป็นการกระจายไข่ไปไว้ในหลายตะกร้า ช่วยลดความเสี่ยงถ้าหากเศรษฐกิจหรือสถานการณ์ในไทยเกิดสะดุดขึ้นมา ใช่ไหมครับ
เป็นหลักการที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ การกระจายการลงทุนหรือ diversification ไปยังภูมิภาคอื่น สกุลเงินอื่นเนี่ย มันช่วยลดความอ่อนไหวของพอร์ตเราต่อปัจจัยเฉพาะของประเทศไทยได้เยอะเลยค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนทางเศรษฐกิจที่อาจจะพึ่งพาบางอุตสาหกรรมมากไป เช่นท่องเที่ยว ส่งออก หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีมิติของอัตราแลกเปลี่ยนที่อาจจะสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ด้วย ถ้าเราลงทุนในสกุลเงินต่างประเทศ อย่างดอลลาร์สหรัฐ แล้วค่าเงินบาทเกิดอ่อนค่าลง พอเราขายหุ้นแล้วแลกกลับมาเป็นเงินบาท ก็จะได้เงินบาทมากขึ้นกว่าเดิม นอกเหนือจากกำไรของตัวหุ้นเองนะคะ
โอ้โห ฟังดูมีแต่ข้อดีนะครับ ทั้งโอกาสเติบโตที่อาจจะสูงกว่า ทั้งช่วยกระจายความเสี่ยงได้ด้วย แต่แน่นอนครับ เหรียญมันก็ต้องมีสองด้านเสมอ การลงทุนทุกอย่างก็ต้องมีความเสี่ยง มีข้อจำกัดเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เนาะเริ่มจากหุ้นไทยก่อนก็ได้ค่ะ แม้จะคุ้นเคยดี แต่ก็มีความเสี่ยงเฉพาะตัวเหมือนกัน อย่างที่พูดไปตอนต้น เศรษฐกิจไทยเราพึ่งพาการส่งออกการท่องเที่ยวค่อนข้างสูง
ครับ พึ่งเยอะเลย
ระหว่างประเทศต่าง
อืม
ๆ นอกจากนี้ความผันผวนจากปัจจัยการเมืองภายในประเทศ ก็เป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น แล้วก็บรรยากาศการลงทุนได้เป็นระยะระยะเลยค่ะ
จริงครับ
อีกจุดที่ต้องระวังก็คือหุ้นบางตัว โดยเฉพาะหุ้นขนาดกลาง ขนาดเล็ก อาจจะมีสภาพคล่องหรือ liquidity ไม่สูงนัก การซื้อขายในปริมาณมาก ๆ อาจจะทำได้ลำบาก หรือมีผลต่อราคาได้ง่ายค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ ส่วนหุ้นต่างประเทศ ถึงแม้โอกาสจะดูเปิดกว้างมาก ๆ แต่ความท้าทายก็ดูจะเยอะตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยที่นึกออกคือเรื่องข้อมูลข่าวสารที่มันซับซ้อนกว่า แล้วก็มหาศาลกว่ามาก
ใช่ค่ะ ต้องตามเยอะ
ต้องตามดังภาพรวมเศรษฐกิจโลก ข่าวเฉพาะของบริษัทที่เราไปลงทุน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นภาษาอังกฤษ อาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับบางท่านได้นะครับ
ค่ะ
แล้วยังมีเรื่องกฎระเบียบด้านภาษีที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศอีก เช่น ภาษีจากกำไรส่วนเกินทุน หรือ capital gains tax หรือว่าภาษีเงินปันผล dividend tax พวกนี้นักลงทุนไทยต้องศึกษาให้เข้าใจเลยนะครับว่าภาระภาษีจะเป็นยังไง ทั้งที่ประเทศต้นทางแล้วก็ในประเทศไทยด้วย ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาตามมาทีหลังได้
ประเด็นเรื่องภาษีนี่มองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ และต้องขอย้ำถึงอีกหนึ่งความเสี่ยงที่สำคัญมาก ๆ เลย นั่นก็คือความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน หรือ currency exchange risk ค่ะ
ครับ อันนี้สำคัญมาก
เมื่อกี้เราพูดถึงโอกาสตอนเงินบาทอ่อนค่าไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ในทางกลับกันล่ะ ถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้น
อ่า นั่นสิครับ
ผลตอบแทนที่เราทำได้จากหุ้นต่างประเทศ แม้ราคาหุ้นในสกุลเงินนั้นๆ จะปรับตัวขึ้นสวยงามเลยนะคะ แต่พอแปลงกลับมาเป็นเงินบาทกำไรของเราอาจจะหดหายไป หรือถึงขั้นขาดทุนได้เลยนะคะ
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่เป็นความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้โดยตรง แล้วก็ต้องเจอแน่นอนเมื่อลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศค่ะ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องเวลาซื้อขายหรือ trading hours ที่มันต่างกันด้วยใช่ไหมครับ อย่างตลาดหุ้นสหรัฐที่เปิดทำการตอนกลางคืนตามเวลาบ้านเรา
ใช่ค่ะ ดึกเลย
ซึ่งอาจจะไม่สะดวกสำหรับนักลงทุนบางกลุ่ม โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำหรืออาจจะไม่อยากปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเอง เพื่อมานั่งเฝ้าตลาดตอนดึกๆนะครับ
ใช่ค่ะ ปัจจัยเรื่องเวลาทำการก็เป็นอีกข้อพิจารณา ในแง่ความสะดวกแล้วก็ความเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยค่ะ
ทีนี้เราลองมาดูกันที่สถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญกันบ้างดีกว่าครับ ถ้ามองภาพย้อนหลังไปไม่นานนี้จะเห็นความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
ตลาดหุ้นสหรัฐอย่างดัชนีดาวโจนส์หรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยดูคึกคักเป็นพิเศษเลยทำจุดสูงสุดใหม่หรือ New High ได้ต่อเนื่องเลย แม้จะมีปัจจัยท้าทายต่างๆ เข้ามากระทบ
ร้อนแรงมากค่ะช่วงนั้น
ในขณะที่ตลาดหุ้นไทยหรือ Set Index ของเรา กลับดูเอ่อซบเซาหรือแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆ มาสักพักแล้ว
ภาพระยะสั้นถึงกลางที่ผ่านมาเป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าเราลองซูมออกมามองภาพที่มันยาวขึ้นไปอีกหน่อยนะคะ ดรนิเวศ เหมวชิรวรากร นักลงทุนเน้นคุณค่าหรือ VI ชั้นนำของไทยเราเนี่ย ท่านเคยให้มุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้ในบทความของ Finnomena ค่ะ
ครับ ดรนิเวศว่ายังไงครับ
ท่านชี้ว่านะคะ หากเราวัดผลตอบแทนย้อนหลังไป สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่หลังวิกฤตซับไพรม์ในปี สองพันแปด เนี่ย ผลตอบแทนระยะยาวจริง ๆ ของตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นสหรัฐนั้นออกใกล้เคียงกันมาก อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
โห จริงเหรอครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ผลตอบแทนระยะยาวจะใกล้กันขนาดนั้น ทั้งที่ความรู้สึกณปัจจุบันมันต่างกันลิบลับเลยนะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะครับ
ดรนิเวศอธิบายไว้อย่างนี้นะคะว่า ความแตกต่างมันอยู่ที่จังหวะเวลาของการเติบโต คือตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยเคยมียุคทองหรือช่วงที่ร้อนแรงมากๆ ไปก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อ มีช่วงพีคไปแล้ว
ใช่ค่ะ คือช่วงประมาณ สี่ ปีแรกหลังวิกฤตราวๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้น Set Index โตแบบก้าวกระโดดเลยเพิ่มขึ้นกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์คิดเป็นผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ยสูงถึงปีละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้ ปีละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ เป็นยุคที่แบบว่าสร้างนักลงทุน VI แล้วก็เศรษฐีหุ้นหน้าใหม่ขึ้นมาเยอะมากๆเลย แต่หลังจากจุดพีคนั้นตลาดหุ้นไทยก็เข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าแกว่งตัวออกข้างหรือ sideway มานานเกือบ เจ็ด ปีเลยค่ะ
นานเหมือนกันนะครับ เจ็ด ปี
ค่ะ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีในช่วงหลังนี้ลดลงเหลือแค่ราวๆ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐเขายังคงค่อยๆ เติบโตมาได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงหลังๆ ที่ได้แรงหนุนมหาศาลจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ
อ๋อ เข้าใจภาพแล้วครับ เหมือนกับว่าเราวิ่งนำไปก่อนเลยในช่วงแรก แล้วก็มาพักเหนื่อยอยู่นานมาก ในขณะที่เขาเอ่อยังวิ่งต่อไปเรื่อยๆ มันเลยทำให้ความรู้สึกในปัจจุบันมันต่างกันมากขนาดนี้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วถ้ามองในเชิงเทคนิคหรือการวิเคราะห์กราฟราคาล่ะครับ ตอนนี้สัญญาณจากแต่ละตลาดมันบ่งบอกอะไรเราบ้างครับ
มีมุมมองจากนักวิเคราะห์ทางเทคนิคที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ จากช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader เค พี สำหรับตลาดสหรัฐอย่างดัชนี NASDAQ หรือ Dow Jones นะคะ แม้ภาพรวมจะดูดีมีการทำจุดสูงสุดใหม่ แต่ก็เริ่มมีสัญญาณเตือนซ่อนอยู่เหมือนกัน
สัญญาณเตือนยังไงครับ
เริ่มเห็นความผันผวนที่สูงขึ้น มีการตีความรูปแบบราคาบางอย่าง ที่อาจจะบ่งชี้ถึงความเสี่ยงได้ เช่น Pattern Butterfly ซึ่งเป็นรูปแบบที่มักจะเกิดขึ้นใกล้ๆจุดกลับตัวค่ะ หรือเริ่มเห็นสัญญาณความโกลาหล
หรือ chaos signal
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะสะท้อนถึงความไม่แน่นอนหรือภาวะที่นักลงทุนเริ่มไม่มั่นใจ การซื้อขายอาจจะดูผิดปกติไปจากเดิม สัญญาณพวกนี้บ่งชี้ว่าความเสี่ยงในตลาดสหรัฐอาจจะสูงขึ้น นักวิเคราะห์บางส่วนเขาก็เลยแนะนำให้ระมัดระวังหรืออาจจะพิจารณาลดสัดส่วนการลงทุนลงบ้างค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วฝั่งตลาดหุ้นไทยเราล่ะครับ Set Index สัญญาณทางเทคนิคว่ายังไงบ้าง
มุมมองทางเทคนิคสำหรับเซ็ตดูเหมือนจะให้ภาพที่ต่างออกไปเล็กน้อยนะคะ มีการวิเคราะห์โดยใช้ทฤษฎีคลื่นหรือ Elliott Wave จากคลื่นซ้ำๆ ทั้งขาขึ้นขาลง นักวิเคราะห์บางท่านเขามองว่า Set Index อาจจะกำลังอยู่ในช่วงปลายของคลื่นปรับฐานใหญ่ อาจจะจบ wave สี่ แล้วก็กำลังเตรียมตัวเข้าสู่คลื่นขาขึ้นรอบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมคือ wave ห้า
เว็บ ห้า เลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นไปตามทฤษฎีนี้จริง ๆ ในภาพระยะยาวมาก ๆ ตลาดหุ้นไทยก็ยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้อีกมากนะคะ อาจจะกลับไปทดสอบหรือทะลุแนวต้านเดิมที่ พันแปดร้อย ถึง พันเก้าร้อย จุด หรืออาจไปถึง สองพัน จุดได้เลย
โห มี upside เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าการขึ้นคงไม่ได้เป็นเส้นตรงนะคะ ในระยะสั้นถึงกลางก็ยังคงต้องระมัดระวังความผันผวน อาจจะมีการย่อตัว พักฐาน สร้างฐานก่อนที่จะปรับตัวขึ้นจริงจัง
ครับครับ
การทยอยสะสมในช่วงนี้สำหรับเป้าหมายระยะยาว อาจจะมีความเสี่ยงต่ำ แต่สำหรับนักลงทุนระยะสั้นก็ยังต้องบริหารความเสี่ยงอย่างใกล้ชิดค่ะ
มีอีกประเด็นร้อนที่ถกเถียงกันเยอะมากเลยครับ คือเรื่องความแพงของหุ้นสหรัฐ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีหรือกลุ่มผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ค่า พี อี ratio หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรต่อหุ้นเนี่ย มันพุ่งสูงปรี๊ดไปมากเลย
ใช่ค่ะ สูงมากจริง ๆ
มีคนบอกว่าบางตัวอาจจะสูงถึง หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ เท่า คำถามคือ ในเมื่อมันดูแพงขนาดนั้นทำไมยังมีคนกล้าเข้าไปซื้อกันอยู่อีกล่ะครับ มันสมเหตุสมผลตรงไหน
ค่ะ ตรงนี้เราต้องเข้าใจธรรมชาติแล้วก็เป้าหมายของนักลงทุนที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้อ้างอิงจาก YouTube ทันโลกกับ Trader เค พี อีกเหมือนกันค่ะ นักลงทุนกลุ่มที่เป็นกองทุนเก็งกำไรหรือ hedge funds รวมถึงนักเทรดระยะสั้นจำนวนมากเนี่ย เขาไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องมูลค่าพื้นฐาน หรือความถูกความแพงตามหลัก VI เป็นอันดับแรก
อ๋อ ไม่ได้มองแบบ VI
ใช่ค่ะ สิ่งที่เขาสนใจมากกว่าคือโมเมนตัม โมเมนตัมหรือแนวโน้มการเคลื่อนที่ของราคา ลองนึกภาพเหมือนการโต้คลื่นนะคะ
ครับครับ
ตราบใดที่คลื่นหรือราคามันยังมีทิศทางพุ่งขึ้น มีแรงส่งต่อ เขาก็พร้อมจะกระโดดขึ้นไปเล่นเก็งกำไรในระยะสั้น แม้จะรู้ว่าอยู่บนยอดคลื่นที่สูงแล้วก็ตาม เพราะเขาเชื่อว่าจะสามารถทำกำไรจากส่วนต่างราคาได้ก่อนที่คลื่นจะหมดแรงค่ะ
อือหือ
แล้วพวกเขาก็พร้อมจะกระโดดออกทันทีอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นสัญญาณว่าโมเมนตัมเริ่มแผ่ว หรือสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
อ๋อ คือเขาไม่ได้มองว่าราคาปัจจุบันเนี่ย มันสมเหตุสมผลกับพื้นฐานบริษัทหรือเปล่า แต่มองแค่ว่า เอ๊ะ มันมีโอกาสจะวิ่งขึ้นไปต่อได้อีกไหมในระยะสั้นๆ แบบนั้นด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเล่นตามกระแสหรือ trend following ซึ่งมันต่างจากแนวทางของนักลงทุน VI อย่าง Warren Buffett ชัดเจนเลยค่ะ ที่เมื่อเห็นว่าตลาดหรือหุ้นตัวไหนมีราคาแพงเกินพื้นฐานไปมาก ๆ พี อี สูงลิ่วเนี่ย เขาก็จะหลีกเลี่ยง
ครับบัฟเฟตจะหนีเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็หันไปมองหาโอกาสในตลาดอื่นที่ยังคงมีมูลค่าสมเหตุสมผลมากกว่า อย่างช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเขาเข้าไปเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่อนข้างมาก เพราะมองว่ายังคงมีบริษัทที่ดี มีคุณภาพ มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือ ราคายังไม่แพงเท่ากับตลาดหุ้นอเมริกาในหลาย ๆ กลุ่มค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วถ้าหันกลับมามองบ้านเราล่ะครับ เทียบกับความร้อนแรงในสหรัฐตอนนี้ ตลาดหุ้นไทยถือว่าอยู่ในระดับราคาไหน แพงไหมถูกไหมครับ
ถ้าดูจากค่า พี อี ratio ของตลาดหุ้นไทยโดยรวมณปัจจุบันนะคะ จะเคลื่อนไหวอยู่แถวๆ ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ เท่า ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะคะ
อ๋อ สิบสองถึงสิบสี่ เท่า
ค่ะ อาจจะไม่ได้ถูกมาก ๆ เหมือนช่วงเกิดวิกฤต แต่ก็ไม่ได้อยู่ในโซนที่เรียกว่าแพงจนน่ากังวลเหมือนตลาดสหรัฐในตอนนี้ค่ะ อาจจะเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนไปทางสูงเล็กน้อยของช่วงราคาที่เหมาะสมมากกว่าค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี้เลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องความง่าย โอกาส ความเสี่ยงต่างๆ สถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับว่า การจะฟันธงไปเลยว่า ลงทุนในหุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศดีกว่ากันเนี่ย มันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปจริง ๆ
ใช่ค่ะ ไม่มีสูตรตายตัว
สุดท้ายแล้วก็คงต้องกลับมาพิจารณาที่เอ่อเป้าหมายการลงทุนของเรา สไตล์ความรู้ความสามารถในการติดตามข้อมูล แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนยอมรับได้ รวมถึงความสะดวกในการบริหารจัดการพอร์ตด้วยนะครับ
เป็นบทสรุปที่ดีมากเลยค่ะ ไม่มีทางเลือกไหนที่ถูกหรือผิดสำหรับทุกคน แต่แนวทางที่ผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ท่านมักจะแนะนำตรงกันนะคะ ก็คือการสร้างพอร์ตการลงทุนที่มีความสมดุล หรือ balance portfolio
ครับ สร้างพอร์ตสมดุล
ค่ะ โดยอาจจะมีทั้งหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศผสมผสานกันไป ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับตัวเอง เพื่อให้ได้ประโยชน์ทั้งจากการเติบโตในประเทศที่เราคุ้นเคย แล้วก็การกระจายความเสี่ยงบวกกับโอกาสเติบโตในตลาดโลกด้วย
อืม
อย่างมุมมองของดรนิเวศที่เราคุยกันไปนะคะ ท่านก็มองว่าหากเป็นการลงทุนระยะยาวมาก ๆ แบบอิงดัชนีหรือ Index Fund เนี่ย ตลาดหุ้นสหรัฐอาจจะมีข้อได้เปรียบจากภาพรวมเศรษฐกิจมหภาค แต่ถ้าเป็นสไตล์การเลือกหุ้นรายตัวเอง หรือ Stock Picking การลงทุนในตลาดหุ้นไทยยังคงมอบโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีได้เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีความเข้าใจในธุรกิจไทยอย่างลึกซึ้ง และสามารถค้นหาหุ้นขนาดกลางและเล็ก ที่มีศักยภาพเติบโตสูงเจอได้ค่ะ
และอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นๆเลย เดี๋ยวนี้การเข้าถึงการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนสมัยก่อนแล้วใช่ไหมครับ มีตัวช่วยเยอะขึ้นมาก
ใช่เลยค่ะ ปัจจุบันมีบริษัทหลักทรัพย์ในประเทศไทยหลายแห่งเลย ที่ให้บริการเปิดบัญชีแล้วก็ซื้อขายหลักทรัพย์ในต่างประเทศได้อย่างสะดวกสบาย มีแพลตฟอร์มที่ใช้ง่ายๆ รองรับการลงทุนทั้งในตลาดหลักอย่างสหรัฐ ฮ่องกง ยุโรป หรือแม้แต่ตลาดในภูมิภาคอย่างเวียดนามก็มีนะคะ
ครับ ครบเลย
ทำให้ตอนนี้นักลงทุนไทยสามารถเข้าถึงโอกาสการลงทุนในต่างแดนได้ง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมมากจริง ๆ ค่ะ
สรุปส่งท้ายกันอีกครั้งนะครับ การลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยมอบความสะดวก ความคุ้นเคย เข้าใจง่าย แล้วก็ตัดความกังวลเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนไปได้เลย แต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องขนาดตลาด ความหลากหลายของอุตสาหกรรม แล้วก็ความผันผวนจากปัจจัยภายในประเทศได้
ค่ะ
ส่วนการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ก็เปิดโลกให้เราเข้าถึงบริษัทชั้นนำระดับโลก โอกาสการเติบโตที่อาจจะสูงกว่า แล้วก็ช่วยกระจายความเสี่ยงได้อย่างมีนัยสำคัญเลย
อือหือ
แต่ก็ต้องแลกมากับความซับซ้อนในการติดตามข้อมูลข่าวสาร กฎระเบียบภาษีต่างๆ ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ต้องบริหารจัดการให้ดี แล้วก็ต้องประเมินมูลค่า หรือความถูกความแพงของตลาดณช่วงเวลานั้นๆ ให้ดีด้วยนะครับ
ดังนั้นนะคะ การผสมผสานทั้งสองตลาดเข้าด้วยกันในพอร์ตการลงทุน ในสัดส่วนที่สอดคล้องกับเป้าหมาย แล้วก็ระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของแต่ละคน ก็น่าจะเป็นแนวทางที่เหมาะสม แล้วก็สมดุลที่สุดค่ะ
น่าชวนคิดต่อนะครับว่า ในภาวะที่เศรษฐกิจโลกยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ แล้วก็มูลค่าของตลาดหุ้นในแต่ละประเทศก็แตกต่างกันอย่างที่เราได้คุยกันไป สัดส่วนที่เหมาะสมระหว่างหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศในพอร์ตของเราเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างไรในอนาคตอันใกล้นี้
อืม น่าคิดค่ะ
และนอกเหนือไปจากหุ้นแล้วเนี่ยมันมีสินทรัพย์ประเภทอื่นในต่างประเทศอีกหรือไม่ครับ ที่น่าสนใจ แล้วก็สามารถนำมาช่วยเสริมความแข็งแกร่ง หรือกระจายความเสี่ยงเพิ่มเติมให้กับพอร์ตการลงทุน ที่มีหุ้นไทยเป็นหลักอยู่แล้วได้บ้าง
เป็นคำถามที่กระตุ้นให้ต้องคิดแล้วก็ศึกษาต่อยอดได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโลกการลงทุนมันไม่มีอะไรหยุดนิ่งนะคะ การปรับตัวการเรียนรู้แล้วก็การมองหาโอกาสใหม่ๆ อยู่เสมอเนี่ย คือหัวใจสำคัญของการลงทุนที่ประสบความสำเร็จค่ะ
หวังว่าการเจาะลึกเปรียบเทียบหุ้นไทยกับหุ้นต่างประเทศในวันนี้ จะให้มุมมองที่เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจลงทุนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็ช่วยแชร์ต่อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค้นคว้า แล้วก็นำเสนอข้อมูลดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ